วันนี้ วันนี้เราจะมาเล่นเกมกินโลกนะฮะ อืมเดี๋ยวว่า เออ <laughs> เราเวลากินก่อน เล่นมาสองครั้งละ ค่อนข้างที่จะเพลินดีนะ เลย เออผมชอบทำอย่างเงี้ยนะทุกคนรู้ไหมแล้วก็ตัวเล็กแล้วก็ค่อยกิน จะกินให้ตัวใหญ่ๆก่อนแล้วค่อยมาอยู่คนลงเนี่ย
โลกมันกลมสังคม
โลกมันกลมสังคมมันเหลี่ยม ภายนะครับตรงนี้มีเสียงเยอะไปหน่อยเดี๋ยวขออนุญาตย้ายที่แป๊บนึง โอเคตรงนี้น่าจะเงียบพอเนาะไม่รู้ว่าจะเงียบหรือเปล่า โอเคเราก็กินกันไปเรื่อยๆนะฮะ โอเคกินกันไปเรื่อยๆเนาะ
โลกมันกลมสังคมเหลี่ยม
เปิดกล่องสุ่ม
โอเค เราก็ค่อนข้างที่จะ
อ้วนและผอมต้องมาผจญภัยสามัคคีสุดสนุก เดินช่องแคบต่อสู้ทำลายกำแพงไปให้ถึงจุดหมายที่มีขุมทรัพย์รอเราอยู่
ไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินเสียงกันหรือเปล่าเนาะก็ขอให้ไม่ได้ยินนะมันเสียงดังมากเลย เดี๋ยวทำหน้าปกคลิปก่อนนะ เอื้อเอื้อ
เฮ้นาเมคุมะ
กินกันต่อนะฮะ
มา papoom มันไม่ใช่เวลากินตอนนี้นะตอนนี้มันไม่ใช่เวลากินเราต้องถือของอยู่เนี่ย
เราอยู่กันต่อเดี๋ยวทุกคน ไม่สามารถที่จะกินได้ตอนนี้คือหกตัวอยู่ในรูแคบๆเนี่ย เราเป็นเราเป็น
แกรนนี่ไม่อยู่ที่นี่
เมื่อโลกมันกลมสังคมมันเหลี่ยม
ใช่ ไม่รู้ว่าอะไร
ไปกินเยอะ
ที่เวลาตรงนี้อ่ะเอาอีกแล้วก็ไม่มีอ่ะ
โอ้โห เมื่อโลกมันกลมสังคมมันเหลี่ยม โอ้โหทุกคนหักไปอย่างนี้เลยเหรอ
ก็ตอนนี้นั่งหลับแล้วอยู่ๆก็เดินตัวอะไรไม่รู้ทักทายตัวนายอ่ะ ก็รู้แต่ว่าตอนนี้เราต้องใช้ของโกโนคุมะ ใช่ ไม่ได้ใช้ง่าย นะ
อ่ะ โอ้ตีแบบเป็นแล้วนะ
เป็นไง
อืมแบบ
เป็นไงล่ะ
อืมแบบ
แล้วไปอีกคันสิ
อืมแบบแบบ แบบที่นะแล้วก็กินกิน
เดี๋ยวลองดู
โอเคครับ เราก็จะเจาะรูนี่แหละ
เหมือนแค่ตาย โอเคเดี๋ยวนั่งคันนี้ไปละกัน ใช่ มา ก็จะอยู่ข้างหน้านะ
ไม่น่าไหวคนน่ากินละ
นี่อ่ะโมโนคุมะ แล้วก็แบบเป็นของของนะ
นี่เรามีอยู่สามร้อย
ใช่
อัพต่อ <laughs> หรือว่าจะเยอะเลย
โมโนคุมะคันนี้โมโนคุมะที่โปรด
เราจะกินกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะทุกคน
รอพี่ได้ออกจนคนดูเบื่อแล้วมั้งเนี่ย
หกสิบบล็อก
ตรงเลยอ่ะแล้วถ้าคือสเปซบัสก็ก็
วัตตา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนขออนุญาตที
เอ๊ะ ได้ว่า
อ่ะ
โมโนคุมะ เออฉันน่าจะอยู่ในนี้หรือเปล่า คุมะ ไปก่อนสิ
<laughs> เกือบตกแมปแต่ถ้าตอนนี้ตอนนี้เอ้า
เอา
ไม่เกือบแล้วตกเลย <laughs> แต่สภาพเป็นตอนที่แบบ เออเวลเต็มตรงนี้แล้วกัน โอเคตอนนี้ก็ก็ก็จะเต็มแล้วทุกคนเปลี่ยนแมปพอดีเป๊ะๆเลย ดูดิ เต็มเรียบร้อย <laughs> อืมค่อนข้างที่จะตัวยักษ์ๆเลยนะแต่มันยักษ์มาก
พี่เราเหรอ
รังแกคนอื่นแป๊บ
โมโนคุมะของขวัญที่เปิดออกมาแล้วเจออะไรอ่ะ
คน รังแกคนอื่นไปแป๊บ เพราะโลกมันกลมสังคมมันเหลี่ยม โดนละ
ไม่จะเล่นพนันทำไมไม่ดีเลยนะเอาเอาไงจะแข่งกันเถอะ
ว่าโลกมันกลมสังคมมันเรียม
โอ้ my god โอ้ย
ตีโคตรแรง
โอ้ย
ตีไม่แพ้กันเลย
ไม่วิ่งแล้วล่ะ นี่
ว่าโลกมันกลมสังคมมันเรียมคนค่อยเสีย
Headshot.
โอเคทุกคนได้ละขาวนะเริ่มขาวเลย เดี๋ยวจะมีคนมาหัวอะไรอีก
ไม่ตายไม่ตาย
อืม หัวแท้
ตายสิ
โอ้โหโคตรแหลกคนแหลกมากแหลกมาก
โอ้ลุงนะเราว่านะถ้าสู้กับพวกนี้ไม่น่าจะไหวอะกระสุนน่าจะหมดก่อนอะ
เฮ้ยทุกคน
เราน่าจะเจออีกหลายด่านเลยอะดูดิ
ก็ทำคลิปนี้ก็ขอเพียงแค่เพียงเท่านี้นะครับไม่รู้จะยินเสียงหรือเปล่า
แต่ช่วงนี้การ มากอะเดินช้ามากๆเลยอะ
แต่ คลิปนี้ก็ขอพักแต่เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวต้องไปอ่านคลิปอื่นอยู่ ก็ไม่รู้จะไหวกันหรือเปล่าเนาะ บ๊ายบาย
เมื่อกี้อะ